กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ คารวะ ท่านครูนะคะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่าน ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะพี่แดง
ค่ะ อ่า พอดีวันนี้จะมาส่งการบ้านนะคะ ติดตามย่ำดีค่ะ
<laughs>
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเดี๋ยว รายงานสภาวะตรงที่วันนี้ก็ได้มาเฝ้าได้มาเฝ้าร้านนะคะ ปกติแล้วการได้มาเฝ้าร้านเนี่ยจะเป็นความรู้สึกหงุดหงิดนะคะ แล้วก็ทำไมต้องเป็นเราจะต้องมา ก็ มี เราก็ไม่ได้อะไรด้วยอะไรประมาณนี้แต่ก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนว่าอ่ามาถึงคิวเราแล้วนะคะ ก็จะมาด้วยความเบิกบานนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะไม่น่าจะมีลูกค้าหรอกค่ะ ช่วงนี้ก็ขอส่งการบ้านนะคะ ก็คือจากเหตุการณ์ที่ที่ทุกข์นะคะ ที่ที่เล่าใน ห้องอปริหารในวันนั้น รู้สึก เห็นกิเลส แต่ว่าไม่สามารถที่จะจัดการกับกิเลสของตัวเองได้นะคะ และ จากจากเหตุการณ์ที่ทำทำเกิดจากถ้าถ้าไปพิจารณานะคะว่าเราไปเพ่งโทษแล้วก็น้อยใจ กับ คู่ของเรานะคะ คู่คู่คือเห็นว่าท่านนะไม่สนับสนุน ก็จะมีกิเลสก็จะจะมีความรู้สึกว่าทำไมไม่สนับสนุน เราไม่ได้ไปทำสิ่งที่มันเลวร้าย เราทำสิ่งที่ดี น่าจะสนับสนุนนะ ก็ตรงนั้นนะคะ ก็พยายามล้างกิเลสของตัวเองก็ก็ก็เห็นนะคะ เห็นกิเลส ใช้ในหลักของอาจารย์นะคะ ที่สอนมาทั้งหมดทั้งปวงนะคะ ฟังฟังฟัง ท่องแล้วท่องอีกนะคะ ในเรื่อง บททบทวนธรรมข้อหนึ่งนะคะ ในเรื่องการเข้าใจผิดของผู้อื่น เราต้องรู้ว่ามันเป็นวิบากกรรมของเรา วิบากกรรมของเขานะคะ แล้วทีนี้แก้ไขด้วยการทำดีไปเรื่อยๆ ไม่ให้ไปถือสานะคะ ก็บอกนะคะ แต่แต่มัน ไม่ลงนะคะ <laughs> ทำยังไงก็ไม่ลงนะคะ อ่าแล้ววันวันที่ อ่าให้พี่น้องช่วยในวันนั้นอ่าช่วยได้ไหมช่วยได้นะคะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่แต่แต่ดูเหมือนว่ายังทุกข์อยู่นะคะ ก็คือคำที่ ครูชุนนะคะที่บอกว่าดีแล้วที่พี่แดง ปฏิบัติคนเดียวไม่ต้องกระเตงกันไปด้วยนะคะ ก็เป็นช็อตหนึ่งนะคะในการที่จะบอกว่า จริงๆแล้วมันก็น่าจะคิดได้แบบนั้นนะนะคะก็พยายามคิดนะคะแล้วทีนี้ที่คุณรู้นิดหน่อยบอกว่า อ่าดีดีพี่แดงน่ะก็คือมันเป็นตัวที่ที่เอามาทบทวนนะคะว่าพี่แดงยังไม่พอยังไม่พอใจไม่พอเพียงนะคะก็เอาทบทวนทบทวนแล้ว แต่ยังไงก็ยังขึ้นมานะคะก็ยังดูเหมือนแอบอยู่แล้วก็มาดูเหมือนแอบอยู่แล้วก็มาบางครั้งก็ลงไปบางครั้งก็มาแล้วทีนี้เมื่อวานนะคะเป็นเป็นภาระที่ไปไปทำฟันนะคะไปทำฟันตามที่แพทย์นัดนะคะคือไปแต่เช้าก็ไปตรวจ เอ ที เค ก่อนนะคะก็ต้องรอช่วงที่รอเราก็ได้มีโอกาสในการที่จะเห็นพี่น้องอ่าที่เป็นอ่า บุคลากร ของสาธารณสุขนะคะที่โรงพยาบาล ท่านทำงานเยอะมากแล้วก็หัวหมุนแล้วทีนี้พอพอเข้าไปเพราะในฐานะที่เคยอยู่ที่นั่นนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลที่เคยอยู่นะคะ ก็จะทุกคนก็หลายคนนะคะก็จะเข้ามาว่าพี่แดงมาอะไรนะคะ แล้วทีนี้ทุกคนก็จะดึงแขนเอ่อเกือบทุกคนก็จะดึงแขนเราว่ามีเวลาไหม พอดีพี่มาตรวจ อี ที เค ก่อนพี่จะทำฟันนะคะแล้วทีนี้อ่ะก็ก็ก็ให้ อำนวยความสะดวกให้นะคะในการที่ไปตามกระบวนการแต่ว่า อ่าก็จะมีน้องๆก็จะมาพูดถึงความทุกข์แล้วก็เห็นความที่ อ่าท่านเนี่ย ยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายแล้วมีความทุกข์มากในหน้าที่การงานนะคะคือคนไข้นี่เยอะมากโดยเฉพาะโควิดนะคะทั้งลองโควิดที่มารักษาแล้วก็ทีนี้ เด็กที่ที่ ไปโรงเรียนแล้วทีนี้ปรากฏว่ามีคนติดโควิดแล้วก็ติดมาแล้วก็เข้าเข้า คิวมานะคะในการที่จะต้องมาตรวจ เอ ที เค คือทุกคนไม่มีว่างเลย ก็จะมีภาวะคือพอพอใจทุกข์ มันวุ่นมันมันยุ่งยากแล้วก็ทำให้กายก็พังนะคะบางคนก็ไหลติดนะคะตามติดถึงขนาดที่เคี้ยวอาหารไม่ได้นะคะเพราะว่าความเครียดตรงนี้ก็เลยกลับมาพิจารณานะคะนั่งพิจารณาแล้วก็คุยกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆอยู่ที่นั่น ได้ข้อมูลต่างๆก็กลับมาคิดนะคะทบทวนว่า โชคดีมากมายแล้วแต่ก่อนนะคะที่ที่เหมือน ท่านพูดนิดหน่อยนะที่พูดบอกว่าพี่ออกมาจากพยาบาลแล้วเป็นมาเป็นแม่บ้านนะคะแล้วมาเป็นพี่เลี้ยงเลี้ยงหลานถามว่าเป็นความทุกข์ไหมตอนนั้นนะคะคือกิเลสก็จะใส่เราแบบเต็มๆนะคะ บอกว่าเออศักดิ์ศรีอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนั้นนะคะเราศักดิ์ศรีอะไรมาเป็นพี่เลี้ยงเงินเดือนแทนที่จะไปนั่งเอาเงินเดือนแล้วมีคนต้องมาไหว้เราขนาดที่ไปเราบริการนะคะตอนนั้นคือจะขุดคุยขึ้นมานะคะในการที่จะเพ่งโทษท่านในการที่ท่านสนับสนุนให้เราลาออกนะคะพอพอไปที่โรงพยาบาลก็นั่งพิจารณา โอ้จริงๆแล้วนะท่านมีความดีมากมายนะคะในการที่ดึงเราออกมาจากสภาวะแบบนั้นแล้วทีนี้ท่านก็ยังต้องรับ ภาระนะคะในการที่จะต้องหาเลี้ยงในขณะที่เราเป็นแม่บ้านพี่เลี้ยงเด็กนะคะอ่าแล้วทีนี้ก็ อ่าพอพอกิเลสตัวนี้เนี่ยนะพอหลบหน้าไปเราก็จะเริ่มเห็นว่าตอนนี้นี่ท่านก็ยังวุ่นวายอยู่ของท่านเพราะว่าท่านทำเรื่องรับเหมาด้วยใช่ไหมคะก็จะเห็นท่านสั่งงานท่านโมโหท่านอะไรของท่านแต่ก่อนก็จะมีความรู้สึกว่านั่นแหละเหมือนสมน้ำหน้าท่านนะคะว่านั่นแหละไม่อยากวางไม่อยากปล่อยนะคะเป็นเป็น แล้วก็เป็นวิบากกรรมที่ที่หมุนเวียนมาใส่ใส่ตัวเรานะคะ แล้วทีนี้พอเห็นตรงนั้นแล้วนะคะ ก็นั่งคิดต่อนะคะกลับมานั่งคิดว่าเออเราทุกข์อยู่ตรงไหนทุกข์เพราะอะไรนะคะก็เหมือนอ่าที่ครูบอกว่าให้กลับไปที่อริยสัจสี่นะคะว่าทุกข์ตรงไหนมีเหตุให้ทุกข์ขนาดนั้นเลยเหรอนะคะก็ทุกข์เพราะเราไม่ได้ดั่งใจเรา อยากให้ท่านท่านเห็นเห็นเห็นพ้องต้องเรา เพราะว่าในสิ่งที่ผ่านมานั่นคือเรากำลังเดินอยู่ในเส้นทางเดิมเพราะว่าแต่ก่อนนี้เวลา ที่ที่คิดอะไรจะคิดเหมือนกันทำด้วยการช่วยเหลือกันนั่นคือสิ่งที่เดิมๆของของเรานะคะแล้วเราก็ทุกข์ไม่ใช่ไม่ทุกข์นะคะในในในการใช้ชีวิตแบบโลกีนะคะ ทางทางโลกนะคะ อ่าก็ทุกข์ไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์แล้วที่นี้ตอนนี้เนี่ยถ้ากลับมาดูแล้วอ่าท่านไม่ได้มายุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้แล้วทำไมเราจะไปลากท่านมาอีกในเมื่อท่านมีความสุขใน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 มุมของท่านนะคะ ก็จะค่อยๆวางค่อยๆวางแต่ตอนนี้ก็ยังก็ก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่าจะมาไหมแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเช็คใจแล้วนะคะก็จะเห็นว่า เออใสขึ้น <laughs> ใสขึ้นเยอะนะคะยอมรับได้นะคะแต่ว่าก็แอบแอบดูอยู่ว่าจะมาอีกตอนไหนนะคะยังไม่ไว้วางใจนะคะณตอนนี้ก็ขอส่งประมาณนี้นะคะว่าอ่าโดยโดยสรุปก็คืออ่าการที่อยู่ในเส้นทางตรงนี้นะคะแล้วก็มั่นใจแล้วก็ ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นสามารถที่จะให้พี่น้องทั้งที่เรา ไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องเรื่องที่ละเอียดหรือว่าเรื่องที่ดูเหมือนว่า จะให้คนอื่นเขาดูว่าเออไร้สาระแบบนี้ให้ฟังแต่ว่าก็วางใจในการที่เล่าให้พี่น้องฟังก็ทำทำให้เรามั่นคงในเส้นทางที่จะก้าวเดินต่อไป อ่า อย่างอย่างมั่นคงนะคะประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณครูรู้มากค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาบุญกับพี่แดงค่ะ จริงๆทุกเหตุการณ์นะ ทุกการเรื่องราวของแต่ละท่านนะคะ ก็เป็นประมาณพี่แดงค่ะ มันไม่ได้จบทีเดียว และในหนึ่งเหตุการณ์เนี่ย มันมีเหลี่ยมมุมของกิเลสเยอะเลย จริงๆทุกครั้งที่พิจารณาเนี่ย บางเหลี่ยมมุมมันหายไปค่ะ ซึ่ง ถ้าจะทำให้เร็วก็คือเราต้องชัดไงคะ อ๋อเหลี่ยมนี้ผ่านแล้ว ฉันไม่ได้น้อยใจ อ๋อประเด็นนี้ไม่ใช่ มันถึงจะเจอเหลี่ยมอื่น ไม่งั้นบางทีเนี่ยเราก็จะคิดเหมือนเดิมอะวนลูปเดิม พิจารณาเรื่องเดิม เพราะจริงๆลูปนั้นน่ะมันหลุดไปละ แต่มันค้างลูปอื่น และสิ่งที่ตอนแรกหิงก็มามาฟังสภาวะธรรมช่วงแรกๆ เฮ้ยทำไมเขาทำกันง่ายจัง ส่วนใหญ่มันจะเป็นการเล่าฟังเส้นสุดท้ายค่ะ คือเหลี่ยมสุดท้ายของกิเลสคือทำมาเยอะแล้ว ไม่มาไม่ไปมาหลายอย่างนะ แต่พออันสุดท้ายโหมันโล่งเลย ติดอยู่ตั้งนาน แล้วพอเล่าเนี่ยมันเหมือนมันสั้นไงคะ พอมันเล่าแค่เหลี่ยมเดียวเขาก็หลุดแล้ว <laughs> แต่พอเราพอเราได้เหลี่ยมนั้นสักครั้งหนึ่งเรารู้เลยว่าจริงๆเส้นทางแบบมันยาวค่ะ แล้วก็งงงงวนวนซ้ำๆ บางทีเราก็ทบทวนแต่เรื่องเนี้ยมุมเนี้ยคิดจนคล่องเลยนะคะ แต่จริงๆไอ้มุมนั้นมันหลุดไปแล้ว เพราะนั้นการที่ฟังเนี่ยเราก็เช็คถ้าได้มีการประเมินผลนะคะ แล้วก็ดูว่าอ๋อไม่ใช่มุมนี้ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วนะคะ มันจะทำให้เราเร็วขึ้นว่าเราเราเหลือตรงไหน ค่ะ บางทีมันเหลือแค่การตัดรอบเองนะคะ บางท่านที่ทำแบบพิจารณามาแล้วเนี่ย คือกังวลไปเองว่าตกลงเอ๊ะมันยังไม่มันยังขุ่นนะ เพราะมันไม่ชัดอ่ะเท่านั้นเองค่ะก็ลองดูนะคะ ของพี่แดงค่ะ เราต้องถามผู้ที่มีคู่ชีวิตค่ะ <laughs> ได้ทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งพี่เมย์พี่ออนเลยค่ะ
ค่ะพรขอโอกาสค่ะอนุโมทนาค่ะพี่แดง ค่ะจริงๆแล้วอ่ะพี่แดงก็พิจารณาก็ ออนก็ว่าก็พี่แดงก็เริ่มมองหาแล้วนะว่าที่เราทุกข์เนี่ยเพราะอะไรใช่ไหมคะตอนแรกมันก็ เราเกิดความไม่เบิกบานพี่แดงก็สาวหาแล้วล่ะเรื่องมันคืออะไร อยากให้เขาเป็นดั่งใจเราหมายอยากให้เขาเห็นดีกับเราอยากให้เขาเข้าใจเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่ที่พี่แดงต้องการซึ่งพี่แดงก็ได้มาพิจารณา ในการล้างตัวนี้ บางทีล้างครั้งเดียวมันก็ไม่ลงอย่างที่ครูเฉงว่านั่นแหละค่ะอ่อนก็ล้างอยู่เป็นปีเหมือนกันค่ะตอนแรกนะคะ กิเลสตัวที่คือมันก็ต้องล้างไปเรื่อยๆอย่าง เราน่ะจริงๆแล้วนะพฤติกรรมเขาก็ดี ดี ตามปกติของเขานั่นแหละแต่เราน่ะไม่ดีเพราะเราไปเราไปได้ ความคิดใหม่มาว่าโอ้โหไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันมันผิดศีลนะมันไม่ถูกนะมันไม่จำเป็นนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเออเรามาต้องมาเบามาลดละเลิกออกไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือความคิดที่เราได้มามันก็ถูกอยู่ในแต่มันไม่ใช่สภาวะที่เขาจะได้กุศลตรงนี้มันยังไม่ใช่ เอ่อ เวลาที่ท่านจะได้สิ่งที่เราเห็นนะคะ เราก็ต้องยอมรับตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบำเพ็ญอยู่เราก็ต้องอาศัยความเมตตาให้มากๆนะคะแล้วเราก็ต้องลดมานะทิฏฐิของเราอะค่ะ มันเป็นตัวที่เราจะต้องมาฝึกลดมานะทิฏฐิของเรา ตัวที่เราคิดว่าอันนี้มันดีแล้วเราอยากให้เขาได้ดีอย่างที่เราใจเราหมายนะคะตัวนี้แหละพอพอเรารู้แล้วว่าเออมันเป็นกิเลสของเราเราอยากได้ดังใจหมายเราเราก็มาล้างตัวนี้พอมาล้างตัวนี้เราเข้าใจวิบากกรรมเราเข้าใจแล้วล่ะว่าไอ้ สิ่งนี้มันทำให้เราทุกข์ เราก็ไปเพ่งโทษถือสานะพอมันทุกข์มันอยากมากๆมันก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องอะนะมันก็จะเกี่ยวเรื่องมันที่อาจารย์พูดนะคะมันก็จะเป็นไปแล้วมันก็จะเริ่มไปเพ่งโทษเขาแล้วแม้แทนที่จะเอาเงินมาลงทุนทำแปลงผักให้ฉันดีๆทำโครงอะไรว่าของเขาไปแหละมันก็จะมีหลักกิเลสมันก็จะมาเสี้ยมเราล่ะค่ะแต่ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็คือการจัดการมันต้องมาจัดการที่ใจของเราอ่ะใจที่มันอยาก เออพอเราหันมาจัดการที่ใจเรามันจะจบนะคะจบที่เราหยุดอยาก <laughs> หยุดอยากหยุดทุกข์ ค่ะตรงนี้นะคะสำหรับสงเอ่ออ่อนก็อยากจะเพิ่มในส่วนของอ่อนก็ประมาณนี้พอพออ่อนมาฝึก หันมาที่ตัวเองมันจบค่ะพี่แดงเราอยู่ไหนเราก็เป็นสุขค่ะทีนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่าเขาจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันไม่ได้เกี่ยวเลยแต่ถ้าใจของเราเนี่ยมันมั่นคงแล้วมันชัดเจนแล้วอะค่ะ มันไม่ไปคิดอยากจะไปเปลี่ยนใครเรามันอยากจะเปลี่ยนแต่กิเลสของเราเนี่ยแหละที่มันอยู่ในใจเราเนี่ย แล้วมันจะมีความสุขมากขึ้นค่ะพี่แดงเป็นกำลังใจให้ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะเอาผู้มีส่วนร่วมนะขอร่วมเสวนาด้วย พอพอพี่แดงพูดมาทำให้ได้ได้เห็นตรงส่วนที่ ส่วนที่ตอนออกจากงานแสดงว่าพี่พี่แดงยังไม่ได้ล้างตรงนั้น เพราะว่ามันมีคำว่าคือคือความรู้สึกที่เป็นคำว่าอย่างเช่น คำว่าให้เราออกไป เอ่อ ออกไปเลี้ยงหลานเหมือนทำงานแม่บ้านขณะที่ถ้าเรายังทำงานอยู่เนี่ยเราก็เออเงินก็ได้ใช่ไหมเงินก็ได้อะความเคารพนับถือจากสังคมอ่าต่างๆก็ได้เนี่ย ตอนตอนนั้น แสดงว่าใจเรายังไม่ได้พิจารณาถึงประโยชน์ของการที่เราออกแล้วก็ไม่ได้พิจารณาล้างล้างตรงส่วนที่มันติดอยู่ตรงนี้ค่ะ มันมันยังมีสั่งสมอยู่แล้วก็ก็ก็เลยโทษผู้ที่มีส่วนทำให้เราออกจากงานนั้นไปออกจากงานพยาบาลเงินเดือนหลายหมื่นน่ะนะคะ ไปรับครึ่งรับครึ่งนึงเหลือครึ่งนึง แล้วทีนี้ก็ไปทำงานก็คือทำงานบ้านดูแลหลานซึ่งตอนที่ออกไปนะก็มีการตัดสินใจแล้วมีการพูดคุยกัน อ่าแล้วแต่งานสำคัญที่พี่แดงออกไปนั่นคืองานเลี้ยงหลานนะคะ เลี้ยงหลานแล้วก็พ่อบ้านท่านท่านน่ะท่านก็รักลูกหลานของท่านใช่ไหม แล้วก็หลาน ของครอบครัวนี้ก็คือความเป็นเป็นผู้ปกครองบ้านน่ะเป็นผู้ผู้เป็นพ่อบ้านน่ะ ท่านก็เลยจะปกป้องดูแลหลานของท่านโดยที่ให้คนที่ท่านไว้ใจมากที่สุดนี่แหละ เป็นผู้ดูแล ซึ่งจะทำให้ยิ่งโลกสมัยนี้เนี่ยที่บอกว่าโอ้เด็กเขามีส่วนที่เขาจะมีสิ่งล่อลวงเขาเนี่ยเยอะ ถ้าเขาได้รับการดูแลโดยคุณ คุณย่าของเขาเนี่ยนะคะเขาก็น่าจะเป็นเด็กที่มีคุณภาพที่ดีคือท่านลงทุนขนาดให้ให้ ให้พี่แดงออกมาเพื่อที่จะเลี้ยงหลานของท่านคือท่านก็รักหลานใช่ไหม อ่านี่ก็คือความคิดเห็นร่วมกันแล้วแล้วทีนี้สรุปสุดท้ายว่าณวันนั้นพี่แดงก็ตัดสินใจออกไปซึ่งก็เป็นหน้าที่ที่ ที่พี่แดงยินดีระหว่างทำพี่แดงมีความสุขอยู่นะคะ
ขอโอกาสนิดนึงนะคะขอโอกาสได้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงคือคือตอนนั้นน่ะที่กำลัง พี่ไปอยู่สสอสสอแล้วทีนี้พี่ อ่ามีมีพลังมีอุดมการณ์ในการที่จะ ที่จะอบรมที่พาอบรมครั้งครั้งแรกและครั้งครั้งสุดท้ายตอนนั้นที่ที่พาทีมไปนะคะแล้วทีนี้ตอนนั้นอ่ะพอ
อืม
อ่าเป็นเหตุจริงๆแล้วที่ตัดสินใจเพราะว่าแม่ไม่มีใครดูแล
อ๋อ
พอดี
ค่ะ
อ่าพี่พี่ไม่ได้คือไม่ได้ตัดสินใจแต่ว่าหลังจากที่ว่าพอเรามาดูแลแม่เต็มที่แล้วตอนนั้นอ่ะใจวางแล้วนะคะนี่คือกิเลสถูกไหมนะคะพอใจวาง
อืมอืมเพราะว่าเราสมประโยชน์เราอยู่เพราะเราเห็นประโยชน์อยู่ว่าจะไปดูแลแม่ใช่ไหมคะค่ะ
แม่ค่ะพอพอแม่พอแม่เสียปุ๊บนะคะแล้วทีนี้เราต้องมาเลี้ยงหลานเหรอ กับการที่เราต้องไปทำงานที่มันสามารถที่จะ ช่วยมนุษยชาติได้นะมาเลยนะคะทีนี้ค่ะมันก็จะเป็นลักษณะ
อืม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 เข้าใจ
นั่งเป็นซึมซึมอยู่เป็นช่วงหนึ่งเลยนะคะหลังจากแม่เสียนะคะนี่นี่คือเหตุที่ หลังจากนั้นเราก็จะไปคิดทอดว่า ช่วงนั้นอ่ะจริงๆแล้วสสก็บอกแล้วว่าไม่อยากให้พี่แดงออกไปนะเพราะว่าถ้าสองปีนี้ถ้าว่าจะดูแลแม่น่ะหัวหน้าสสอนะคะก็บอกว่าให้ไปเลยผมไม่เอาอะไรเลยแต่ว่าขอให้อยู่กับหน่วยงานเราเพราะผมอยากได้คนแบบพี่แดงอยู่ประมาณนี้แบบแบบแบบคือคือท่านจะเรียกว่าแดงอยู่อะไรประมาณนั้นเราก็จะเป็นลักษณะที่ว่านั่งเห็นไหมตอนนั้นจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเรามาดูแลแม่แม่ก็อยู่กับเราอยู่ประมาณสองปีพอดีตามที่ท่านว่านะคะแล้วทีนี้ถ้าสมมติเราไม่เชื่อท่านท่านหมายถึงว่าพ่อบ้านเนาะแล้วเราก็เลยเพ่งพูดที่บอกว่าแบบใหญ่โตแบบขุดคุยในเรื่องหลอกมาตั้งแต่ก่อนแต่งงานได้นู่นนะคะไม่ใช่เรื่องธรรมดานะไอ้กิเลสขุดนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฟังค่ะค่ะ
โอ้ค่ะเรานั้นนั้นสะสมนะ
เรา
<laughs> สะสมมาแล้วมันก็ไม่ได้ล้างแล้วก็โทษท่านอยู่แต่ตอนออกมาออกมาด้วยความด้วยด้วยมีภารกิจที่ประโยชน์ร่วมมาแหละแต่ต่อมานี่ก็คือถ้าถ้าเรื่องของถ้าพี่แดงจะมาทำแพทย์วิถีธรรมให้คนอื่นเลี้ยงหลานเนี่ย ก็ไม่ใช่กิจอันควรที่ครอบครัวจะอนุญาตเนาะก็ให้หลานในความดูแลแล้วพี่พี่แดงก็ดูแลได้ดีนะคะก็เลยแต่ว่ามันไม่ได้ล้างตรงส่วนที่พูดมาทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะเราไม่ได้พิจารณาล้างพอมันสะสมสะสมมาทีนี้เราก็เลยเรา เหมือนกับมันหลายทีแล้วนะนี่แหละ แต่มันนานอ่ะมันสะสมมันพอกขึ้นมาเราก็เลยแบบเห็นแต่เป็นโทษเลยสิ่งที่ท่านทำมาทุกอย่างเป็นโทษหมดเลยค่ะ ตรงส่วนที่ประโยชน์ที่ว่าเป็นอ่าที่ท่านทำดีมองไม่เห็นเลยเพราะว่ามันมีความไม่ได้ดั่งใจตัวนี้มาแล้วมันก็มันก็สะสมมาถึงเวลาเราก็เลยพอเราพูดมุมพูดเราก็จะ มุมพูดมันก็จะเป็นมุมไม่ดีนะ แต่พอเราพิจารณาเราล้างกิเลสเรามาเห็นความจริงตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ตอนนั้นมันลวงเราอยู่เนาะ พอเห็นความจริงตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยมุมที่เราพูดถึงกล่าวถึงมันก็จะเปลี่ยนไปค่ะทั้งๆที่เป็นเป็นเหตุการณ์เดิมนั่นแหละแต่มุมคิดมุมที่เราพิจารณาเราเห็นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป ตอนนี้ก็ยินดีกับพี่แดงนะคะพี่แดงเห็น เห็นหลายมุมแล้วที่เปลี่ยนไปอย่างที่ดร.บุษฎีพูดว่ามันมีหลายเหลี่ยมมันมี มันสะสมหลายเรื่องราวไง มันหลายเรื่องราวมัน มันจะค่อยๆคลี่คลายได้ตามเหตุที่ตามวิบากเรานี่แหละวิบากเราหมายถึงว่า อย่างเช่นพี่แดงได้ฟังเพื่อนหมู่เราอธิบายเอ่อหมู่เรามีมุมมองให้มุมนั้นมุมนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยวิบากดีพี่แดงก็ยังไปเห็นเหตุการณ์ที่ทำให้พี่แดงได้ได้คลี่คลายลงไปจากที่โรงพยาบาลอย่างนี้ค่ะ แล้วมันจะมันจะสะสมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในส่วนของการที่เราจะได้เห็นมุมในการล้างนะคะ ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
เก่ง เก่งเติมนิดนึงค่ะ
ค่ะเชิญสุด
คือเมื่อกี้คือเห็นคือใจพี่แดงมีอุดมคติที่อุดมการณ์ที่ชัดเจนเลยคือเพื่อมวลมนุษยชาติ เลี้ยงหลานเนี่ยก็พอทำใจได้ระดับหนึ่งนะเห็นว่า เพราะว่ายังมีศักยภาพพอมานั่งขายของเนี่ย <laughs> ลีลามันจะกลับมาเยอะเลย <laughs> เห็นเห็นรู้สึกว่ามันกลับมาอีกรอบนะ มันคนละรอบกับเลี้ยงหลานนะเท่าที่ตอนแรกที่พี่พี่แดงเกริ่นแต่มานั่งนั่งโต๊ะเนี่ยเห็นก็ฟังก็สะดุดสะดุดอยู่นะนั่งโต๊ะอยู่ตอนเนี้ย อาจอาจจะได้ไปพิจารณา
แดงต้อง
คือตอนนี้เนี่ยไม่ได้รับเต็มค่ะมารับเป็น เอ่อ พาร์ทไทม์ค่ะพาร์ทไทม์
<laughs>
ไม่ติดไม่ติดตัวนี้ค่ะท่านคุณรู้คือไม่ติดตัวเรื่องที่จะมาแรกๆติดนะคะว่าทำไมจะต้องมานั่งขายของแล้วขายเอาไปทำไมประมาณนี้แต่ตอนนี้เออ อาจถึงเราจะไม่ได้กินอะไรมากมายกินแต่ในสวนก็อ่าใช้นี่ไปก็ก็คือคือลงใจอยู่ค่ะก็ก็ก็ยังไม่มีกิเลสตัวนี้โผล่ขึ้นมาให้เห็นค่ะค่ะ
ให้ไปทำงานพาร์ทไทม์เป็นจิตอาสา จิตอาสาช่วยครอบครัวเป็นครั้งคราวตามตามที่ถ้าถ้าไม่มีใครทำ ก็ได้ไปทำนะคะ
ใช่ ครูครู ใช่ค่ะคุณรู้นิดหน่อยบอกว่าทำจิตอาสามาเยอะแล้วก็จิตอาสาให้ครอบครัวด้วยตอนนี้ท่องเลยนะคะเวลาที่มีเหตุการณ์นี้ไปเป็นจิตอาสาก่อนประมาณนี้นะบอกลูกด้วยนะวันนี้มาเป็นจิตอาสาประมาณนี้ต้องย้ำไม่งั้นจะหลุดไงคะกิเลสจะเข้ามาค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เชิญต่อกันเลยค่ะ
ค่ะท่านต่อไปนะคะอ่าคุณลุชุนค่ะ